ก็จะมีการอัดฉีดให้ด้วย คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ รวมแล้วนี่ก็ล้านสอง แมตช์เดียวนะครับ เกมเริ่มนะครับ
ฟอร์มของซีเรียนี่ถือว่าไม่ดีครับช่วงหลัง หกเกมหลังสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับในช่วง ปีที่แล้วนะครับ นัดนี้ก็เป็นแมตช์แรกของพวกเขาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขณะที่ทีมไทยนี่ก็เป็นแมตช์แรกที่แข่งขันหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ
ครับ แพ้จนต้องเปลี่ยนโค้ชนะครับวันนี้นี่เป็นเฮกตอร์คูเปนะครับ
ครับ
โค้ชที่มากประสบการณ์เคยคุมทีมโดยเฉพาะในระดับกัลโช่เซเรียอามาแล้ว เอาครับชนาธิปได้บอล เปิดขึ้นหน้าไป มีใครไหม ไม่ได้ครับ โดนดักเอาไว้ สุดท้ายนะครับ เป็นบอลทุ่มของไทย เอาครับ บอลขึ้นหน้ามาชนาธิป ธีราทรมาที่สุพนัทเหมือนตา ไหลเข้ามาสุภชัยใจเด็ดเอาครับชนาธิปไม่มีใครประกบ หยอดลูกนี้มาอื้อมงมาแต่ว่าบอลมันไปเข้ามือของผู้รักษาประตูนะครับ โอ้โห จังหวะเติมขึ้นมาของมิเกลสัน เอาครับ ตอนนี้ไทย
โอ้จังหวะบุกชุดแรกของทีมไทยได้ยิงเลยครับลูกโหม่งของนิโคลัสมิเคลสันครับโอ้เกือบเป็นประตูขึ้นนำของทีมไทยครับ
เอาครับชนาธิปกลับไปธีราทร ตั้งกันใหม่ครับที่กฤษดากาแมน เปิดหัวได้ดูวูบวาบดีนะครับสำหรับทีมชาติไทย พีระดล วีระเทพกลับมาที่พีระดล กฤษดา กฤษดา มองหาตัวจ่ายอยู่ ไหลมาที่ชนาธิป แตะสั้นๆพีระดล บอลมาถึงสุประโชคสารชาติ ให้พีระดลไปที่สุประโชคหาครับสุประโชคฝากมาที่สุประชัย บอลมาถึงชนาธิป ยังเล่นสามเหลี่ยมกันอยู่ครับแล้วคืนกลับมาตั้งกลางสนามนะครับที่กฤษดากาแมน ธีราทร หยัดเข้ามากฤษดาแก้ได้สวย พีระดลเอาครับมีพื้นที่ลากเข้ามาฝากมาที่สุภชัย แปะคืนกลับมาไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่วีรเทพก็พยายามจะเบิ้ลขึ้นหน้านะครับติดอีกอ้าวพีระเทพให้มาบอลมาจังหวะนี้สุภโชคให้ไม่แม่นเจ้าตัวเองก็บอกแล้วครับว่าไม่กดดันจะจะเรียนรู้นะครับจากฝีเท้าของรุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดา
เดี๋ยวสุพนัทก็ออกสตาร์ททางริมเส้นฝั่งซ้ายครับพี่ชายอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นการ กลับมาจากญี่ปุ่นครับสุภโชคสามประสานแต่หน้านี้เป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองคนและอดีตหนึ่งคนนะครับ
ครับ วีรเทพคืนกลับไปครับอยู่ที่ทอมเบีย ให้วีรเทพนี่เป็นนักเตะที่จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดในไทยลีกตอนนี้นะครับสำหรับวีรเทพป้อมพันธ์ เอาครับชนาทิพย์ไหลเข้าช่องนี้มาได้สวยสุภโชคหยอดเข้ามาลูกนี้โดนโมงสกัดทิ้งออกไปก่อนครับโดยมิดานี่เกือบถึงสุภชัยใจเด็ดเหมือนกันนะครับโอ้โห ประสานงานกันน่ากลัวจริงครับทีมไทย
โอ้การบุกชุดที่สองของทีมไทยนี่ ครั้งแรกได้ยิงครับ
ธีรทร เปิดสายโด่งเข้ามาโดนสกัดได้ครับโดยมิดานี่ บอลแย่งกันมงเก็บตกได้จังหวะนี้เอามาวาสให้มาพยายามจิ้มนะครับทางมามัวแต่ว่าไทยคืนกลับไปก่อน มาตั้งกันครับอยู่ที่ปฏิวัติคำไหม นี่เรียกว่าฟอร์มเด่นกับเมืองทองตอนนี้นี่ก็คือมายึดตัวจริงวันนี้เลยนะครับ ชนาทิพย์เล่นสั้นๆมาที่ชนาทิพย์ ให้วีระเทพ ธีรทร สุพนัทโยกมาคืนกลับมาที่ธีรทร ชนาทิพย์ นี่เป็นคนที่แอสซิสต์ได้สูงสุดเลยนะครับสำหรับทางธีรทร ในบอลลีก
ผู้เล่นตัวอันตรายก็มีหมายเลขเจ็ดนะครับ โอมาคาบินนะครับอดีตนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมเอเชีย เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็หมายเลขเก้าครับ กัปตันทีมศูนย์หน้าร่างยักษ์ก็คือทางโอมาอันโซมา
เราบุกนี่เราก็ประมาทไม่ได้นะครับอย่าพลาดเสียบอลกลางทาง ธีรทรเบิ้ลยาวขึ้นหน้าไปไม่มีอะไรครับ ไทยได้ทุ่ม มาที่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ดึง ออกไปที่ธีรทรกฤษดามาวีระเทพ เล่นสั้นๆครับตอนนี้บอลมาถึงกฤษดา ให้พีรดล สุภโชคเล่นกับพีรดล ชนาทิพย์เอาครับมองมองไกลแต่ว่า ยังไม่ให้ ธีรทร ชนาทิพย์ พีรดล สุภโชคเอาครับสุภโชค แต่งแล้วคืนกลับไปครับมาแล้วครับเติมกันขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่พีรดล ไหลมาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์จะเข้ากลางยังมีตัวมาช่วยครับสุพนัท สุพนัทให้สุภชัยมาที่ทอมเบีย ยังไม่โยนครับเลือกออกไปทางด้านขวามิเกลสัน กลับมาตั้งที่ทอมเบีย ชนาทิพย์ เอาครับธีรทร ยัดเข้ามาตรงกลางสุพนัททำชิ่งมาสุภโชคบอล คืนแล้วลูกนี้แม่ธีรทรโดนฉกมาจากด้านหลังครับโดยทางอัลโซมา เทียเทียอ่ายังมาใหม่ครับทีมไทยธีรทรให้สุพนัทสุพนัทแต่งมาสุพนัทออกบอลมาสุภโชคหยอดโดงๆเข้าไปลูกนี้โดนมงสกัดออกมาได้เก็บได้โดยพีรดลยิงไกลมาแต่ว่าลูกนี้ ไม่โดนใครเลยครับ
ขึงอยู่พักใหญ่ครับทีมไทยครับสุดท้ายก็ยังได้จบจากพีรดลนะครับ
บอลออกทางขวาครับมิเกลสัน สั้นๆครับเล่นกับทางพีรดลแล้วหยอดเข้ามาสุภโชคให้มาที่พีรดลโดนจิ้มเสียบอลให้กับทางซีเรียบ้างเอาครับซีเรียก็จะรอจังหวะโต้แบบนี้เลยครับโอมากคืนกลับไป บอลมาตั้งกันครับอยู่ที่มิดานี่ ก็ยังไม่เร่งมากเท่าไหร่นะครับคัสคาโวออกมา กลับมาที่คัสคาโว ตั้งกันที่คูดักลี่วางยาวมาติดธีรทร วีระเทพเก็บ คืนมาที่กฤษดา ไทยนี่บีบสูงเหมือนกันนะครับเอาแล้วครับตอนนี้แม่ฉกมาเอาครับได้บอลมาจังหวะนี้จะไปข้างหน้าสุภโชคบอลมาถึงสุภชัย ไหลมาให้กับสุภโชคตรงกลางมีไหมต้องเล่นเองก่อนเอาครับแล้วเปิดเข้ามาสุพนัท จะปั้นน้องซะหน่อยแต่ว่าลูกนี้นี่มันลึกไปนิดนึงนะครับยิงยาก
บอลมันหักย้อนหลังมานิดหนึ่งด้วยนะครับทำให้ยิงไม่ถนัดครับสุพนัทเหมือนตาครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสจบหนที่สี่ของทีมไทยนะครับ น่าจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชที่ คุมทีมข้างสนามครับ
บอลเล่นกันสั้นเอาครับมาอยู่ที่ทางคาสคาโววางโด่งลึกมาจังหวะนี้ซีเรียจะสวนแต่ว่าโดน แล้วก็ลูกนี้ยังได้อยู่ครับเอาครับเอาโซมา เอาโซมายังยิงไม่ได้ครับไทยนี่ยืนกันอยู่แล้วก็ยิงลูกนี้ติดครับทางคาบิน ก็ถือว่าโอกาสเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับทางซีเรีย เอาครับคาบินโอมาคาบินจี้เข้ามามองตรงกลาง หยอดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ตรงกลางหน้าประตูยิงโอ้โหโซมาบอลมันหลุด แม่มันผ่านหน้าประตูออกไปครับแม่
ผู้จังหวะนี้ทีมไทยนะครับเปิดช่องให้กับซีเรียครับเกือบไปแล้วครับถึงสลังหักกลับมาไม่มีใครประกบเลยครับอาโซมาดีที่ว่ายิงโดนบางไปครับ
จะเสียสมาธิไม่ได้เหมือนกันนะครับทีมไทยบุกเพลินๆนี่ตอนนี้ซีเรียเริ่มส่งสัญญาณเตือนแล้วเหมือนกันกฤษดาครับออกซ้ายมาสุพนัท มาถึงธีรทร ให้ชนาทิพย์กลับไปที่ธีรทร ธีรทรพาขึ้นมาแล้วยกขึ้นหน้ามาโดนโมงสกัดได้ ไม่มีใครครับ ไทยเก็บได้ วีระเทพ มาเนอร์ทอม เปิดพุ่งๆมาทางด้านซ้ายสุพนัทเอาลงได้แต่ว่าลูกนี้โดนเข้าเร็วครับ ได้แค่ทุ่ม ธีรทรจะทุ่ม ให้มาที่สุพนัทโดนดึงนิดนึงแล้วสุพนัทล่วงลงไปผู้ตัดสินว่าไง ไม่ว่าครับนิ่งนิ่ง แม่ โดนดึงเนี่ยเห็นนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินอาจจะมองว่าไม่มีน้ำหนักพอนะครับ จะเป็นบอลทุ่มครับของทีมไทย กลับมาอยู่ที่กฤษดากาแมน มาเนลทอมเบีย มีทอมเบียนี่ก็อุ่นใจได้หน่อยในเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ
ก็หลุดไปจากชุดเอเชียนคัพชมกันอีกครั้งครับลูกทุ่มของธีราทรมีดึงเสื้อแล้วปล่อยครับ แล้วก็มีเบียดกันเล็กน้อยครับจังหวะที่สุมนัสกำลังจะทะยานเข้าเขตโทษแล้วครับแต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าฟาวล์แล้วครับ
เอาครับไทยมาใหม่อีกครั้งหนึ่งสุภโชค ออกมาที่มิเคลสัน นิโคลัสมิเคลสัน กลับคืนมาพีระดล พีระดลแต่งฝากมาที่มิเคลสัน โอ้โหล่วงลงไปแต่เกมเดินต่อสุภโชคจิ้มมาพีระดลให้มิเคลสันมิเคลสันยังไปข้างหน้าไม่ได้ไหลสั้นๆกันมาเอาครับมาถึงวีระเทพวีระเทพให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์เข้าช่องมาที่ชนาทิพย์อีกครั้งหนึ่ง เลือกออกบอลไปทางขวาให้สุภโชค ลากตัดเข้ามาฝากที่ชนาทิพย์แล้วไปที่ธีราทร บอลมาสั้นๆอีกทีหนึ่งครับทางขวาแล้วก็โดนสกัดทิ้งออกไปได้ครับโดยมามัว หลุดเข้ามานะครับของทางโซมาแต่ว่ายิงผ่านหน้าประตูออกไป ชนาทิพย์เข้าช่องมาลูกนี้สุภโชคเบียดเอาบอลมาได้สวยสุภโชค ไหลคืนกลับมามิเคลสัน ให้ชนาทิพย์แล้วไปที่สุภชัยให้มิเคลสันยังไม่เปิดครับลูกนี้รอเพื่อนมาเติม โยกเข้ามาแล้วยังไงมาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์ยิงไหมเข้าซ้ายยิงลูกนี้ฉลับครับ เอาแล้วครับเป็นลูกเตะมุมครับของทีมไทย
โอกาสครั้งแรกในเกมนี้ครับของชนาธิปสงกระสินครับ
กองนี้เวียนหัวจริงๆครับ นี่เป็น ทีมงานถ่ายทอดสดของทาง ยู เอ อี เลยครับ สุภชัย ฝากมาสุภโชคให้ธีรทร สุภโชค คืนกลับมาตรงกลางครับให้วีระเทพ วีระเทพขวางสั้นๆมาทอมเบีย กลับมาที่วีระเทพกฤษดา ชนาทิพย์ สุภโชค ให้ชนาทิพย์ ฝากไปที่สุภโชคชนาทิพย์เติมขึ้นไปแต่สุภโชคลองปั่นลูกนี้มา บอลมันเบาครับแล้วก็ตรงตัวของอัลมา
ต้องมีจบแบบนี้บ้างครับจังหวะชิ่งนะหาช่องเจอแล้วครับสุภโชคได้ปั่นครับ
อืม
แต่ว่าน้ำหนักบอลยังไม่ แรงพอที่จะทำอะไรอามาได้ฉลับนิดนึงด้วยครับทำให้น้ำหนักบอลก็เบาลงไปอีก
ดูนี่คึกคักมากนะครับชนาทิพย์เพิ่งจะได้ลงในลีกเป็นเกมแรกไปแล้วแล้วก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับแม้จะโดนเปลี่ยนตัวออกเอาครับสุพนัท
ครับ
ไม่ยิง คืนกลับไปที่มิเคลสันให้มาพีรดลมาที่สุพนัทชนาทิพย์เข้าช่องมาสวยสุพนัทเปิดเข้ามาโอ้โหโดนมนสกัดได้ มิเคลสันมงมาเลยชนาทิพย์ไป ซีเรียจะได้สวนขึ้นมาบ้างครับทางอัลมาวาสมีธีรทรครับวิ่งมาคอยดีเลย์ไว้ เล่นกันสั้นๆมาเอาโซมาใช้ความใหญ่นะครับครองบอลได้อยู่ แต่วีรเทพแย่งมาได้แล้วก็สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกฟาวล์ทีมไทยฟาวล์ครับ
วีระเทพก็ไม่ยอมให้เล่นง่ายๆครับโอ้ตามกัดไม่ปล่อยเลยครับ อันโซมานะครับศูนย์หน้าจากอันอาราบีในลีกาตา จังหวะที่ไทยตะลุยเข้ามาครับ สุมนัสเปิดแล้วติดแนวรับของซีเรียครับ
เล่นกันสั้นๆจะให้คาบินติดทอมเบีย บอลตกสุภชัยสุภชัยบางแล้วจะไป ได้ฟาวครับเอาแล้วครับ ไกลหน่อยแต่ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่อันตรายนะครับ มีใบเหลืองมาด้วยครับเกมนี้
จังหวะที่สุภชัยใจเด็ดทำได้ดีมากครับ จังหวะเบียดจังหวะพลิกจนเหลี่ยมได้เปรียบสุดท้ายเรียกฟาวล์ได้ครับ โดนใบเหลืองไปด้วยครับผู้เล่นของซีเรียนี่ครับจังหวะที่ตันจังหวะแรกนี่ พอเหลี่ยมเข้าทางสุภชัยที่โดนดึงโดนคว้าไปเลยครับ หมายเลขสิบสามนะครับที่โดนใบเหลืองไปก็คือเธอครูมานะครับ
ฟรีคิกระยะค่อนข้างไกลนะครับ จะลองเสี่ยงยิงเลยหรือเปล่าธีราทร กับพีระดล ธีราทรเท้าซ้ายปัดลูกนี้ ก็ถือว่าไม่ไม่ไกลเป้าเท่าไหร่นะครับแต่ก็ข้ามคานไป
โอกาสครั้งแรกนะครับของธีราทรบุญมาทันในเกมนี้ครับ บอลมันตกช้าไปนิดนึงครับ
ปัจจุบัน สั้นๆมาทอมเบีย เอาครับ ห้าทีสุดท้ายต้องเร่งเครื่องหน่อยวีระเทพหยอดโด่งๆขึ้นไปสุภโชคเอาลงสุภโชค คืนกลับมาธีรทรให้ชนาทิพย์ชนาทิพย์มาที่วีระเทพวีระเทพมาสุภชัยสุภชัยแต่งแล้วยิงลูกนี้มีฉลับครับ เป็นเตะมุมอีกครั้งนึงครับของทีมไทยโอ้โหเตะรัวๆแต่ว่าน่าจะเล่นสั้นบ้างนะครับเพราะว่าโหลูกบอล บอลโด่งมานี่โดนรับกินหมด
จังหวะนี้ ได้ยิงก็ยัง ผู้เล่นซีเรียช่วยกันดีครับ
เปิดขึ้นไปก็ไม่มีใครแล้วครับตอนนี้อยู่ที่เกมรุกของไทยครับ ว่าจะคลิกกันลงตัวแล้วทำสกอร์ได้หรือเปล่ากฤษดากาแมน ธีราทร วางอีกทีครับขึ้นไปทางขวาให้มิเกลสัน เอาลงได้มิเคลสันอือหือคล่องเหลือเกินนะครับเท้า เอาครับมิเคลสันกระชากยังไม่เปิดยังไงไหลมาพีระดลแม่ยิงลูกนี้มันแป๊กครับ แต่เขาก็สกัดแป๊กเหมือนกันนะครับจังหวะนี้มามัวต้องเคลียร์ออกไป คูรูมาออกไปทางซ้ายคูดักลี่ คูรูมา มาที่มิดานี่ สุภชัยตามเข้าไปบีบ เคลียร์ออกมาโดยอัลมา บอลตก คืนแย่งโมงมิเคลสันบัง มีจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับของทางฝั่งซีเรีย ธีราทร ทุ่มกลับมาที่กฤษดา ขวางสั้นๆมาที่มานูเอลทอมเบีย เลือกซ้ายเลือกขวา เลือกซ้ายครับมาที่กฤษดา กฤษดา กลับไปใหม่ครับตั้งที่ทอมเบียวีระเทพ เอาครับมาอยู่ที่พีระดล ให้วีระเทพ ออกมาที่กฤษดาบุกชุดนี้จะมีโอกาสได้ลุ้นตีเสมอหรือเปล่ามาดูครับกฤษดาออกซ้ายธีราทร ไปที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์เจอเจนยัตแล้วก็โดนจิ้มออกไปบอลทุ่มครับของไทย เอาครับสองนาทีกำลังจะหมดนะครับ บุกชุดนี้ต้องให้ได้จบนะครับมา ธีราทร กลับมาที่ชนาทิพย์ไปที่ธีราทรมองตรงกลางแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสุพนัทเหมือนตาโอ้โหทำจนได้ครับในช่วงทดทดเวลาวินาทีสุดท้ายเลยครับ
โอ้จังหวะจบ ลูกนี้ของไทยสวยงามและเนียนกริบเลยครับโอ้ลูก ครอสด้านข้างของธีราทรบุญมาทันครับ มองเล็งเป้าแล้วเปิดไปสุพนัทขึ้นโขกแล้วก็เสียบมุมครับอาม่าพุ่งไงก็ไม่ถึงนะครับ ตีเสมอทีมไทยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลา ของครึ่งแรกซึ่งกำลังจะหมดลงพอดีครับโอ้โห เป็นประตูที่มาได้ช่วงเวลาพอบอกพอเจาะได้ชมกันอีกครั้งครับนี่ครับเปิดเข้าศีรษะเลยครับ เทคตัวขึ้นโขกนี่โอ้โหคมมากๆครับสุมัตเหมือนตาครับประตูที่สี่ครับในนามทีมชาติชุดใหญ่ครับ
อืม อย่างเนียนเลยนะครับดูครับทั้งคนเปิดทั้งคนโหม่งสมบูรณ์แบบครับลูกนี้ เอาครับมาลุ้นกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลัง ไทยเป็นฝ่ายเคลียร์บอลบ้างครับ กลับไปที่ทอมเบียทอมเบียกฤษดากาแมน พาขึ้นมากฤษดาเลือกออกไปทางซ้ายสุภโชคกฤษดามารองครับ แต่เลือกมาที่ธีรทร สุภโชคจิ้มคืนกลับไป บอลเปิดยาวขึ้นมาของไทยเอาครับนิโคลัสมิเคลสัน มิเคลสันฝากบอลสั้นๆมาสุพนัทจิ้มต่อมาชนาทิพย์ ให้อู้ยแม่ลูกนี้ถลำไปหน่อยแต่ก็ยังได้บอลอยู่ครับมิเคลสัน ชนาทิพย์สุพนัท ชนาทิพย์ลากเข้ามาฝากบอลมาที่พีระดล ออกไปที่สุพนัทอย่างไรไม่จนเหมือนจะเข้าช่องให้ชนาทิพย์แต่ยังไม่ทันตั้งตัวเอ้าเอาบอลกลับมาบุกได้ใหม่ครับทีมไทยเอาครับมาอยู่ที่วีระเทพเข้าซ้ายโอ้โห ยิงลูกนี้นี่หลุดกรอบไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ บอลเปิดจากประตูครับของทางอิบราฮิมอัลมา วางลงโดมากลางสนาม บอลตกมาจังหวะนี้เอาบอลลงได้ครับทางเจนยัต เล่นกันสั้นๆไทยก็ดักเอาบอลมาได้เร็วนะครับเอาครับวีระเทพ ให้พีระดล ทางขวามาแล้วมิเกลสันตอนนี้พีระดลมองอยู่ เลือกวางเลือกวางออกไปทางซ้ายนะครับ จ่ายสุภโชคโดนมงทิ้งออกไปครับโดยอัมโรเจนยัต เอาครับไทยเอาบอลมาได้ชนาทิพย์ให้สุพนัทคืนกลับมาพีรดลไปที่สุพนัททำชิ่งกันสองคนและไปถึงชนาทิพย์ชนาทิพย์ให้ธีรทรสั้นๆธีรทรหาช่องยิงยังไม่ได้แล้วก็ยิงลูกนี้ด้วยขวาฉลับมา แล้วก็จะซ้ำไม่ได้ครับพีรดลแต่คืนกลับมาให้กับมิเกลสันหลอกจะเปิดไม่เปิด ไหลกลับไปที่ธีรทรฝากมาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์พลิกได้แล้วเอาครับไหลมาสุพนัท ตอนนี้กำลังขึงอยู่นะครับไทยหาจังหวะเข้าทำอยู่สุภโชค เปิดเข้าไปลูกนี้โดนมงสกัดออกมายังอยู่ในกรอบและสุดท้ายไทยได้เตะมุม โดนมงออกไปได้นะครับโดยทางคาเดตคูดักลี่วีระเทพ เลือกเปิดออกมาครับให้กับปฏิวัติ ข่าวนี้ไม่เล่นสั้นแล้วครับเปิดยาวขึ้นหน้าไป บอลตกมาชนาทิพย์เอาครับชนาทิพย์ยังไงชนาทิพย์ลากเข้าไปชนาทิพย์ล็อกไปล็อกมาชนาทิพย์โอ้โหใจคอจะแหวกยังได้อยู่ทีครับมาที่ธีรทรธีรทรออกไปที่มิเคลสัน มิเคลสันไหลสั้นๆมาลูกนี้สุภโชคโอ้โหยัดเข้าไปติดเซฟ แล้วก็โดนเคลียร์ออกไปได้ครับโดยทางคูดักลี่บอลไม่ออกด้วยนะครับจังหวะนี้มามุดเอามาวัดให้มา
ชมกันอีกครั้งครับโอ้โหไหลสวยครับให้กับสุภโชคครับ แล้วก็ยัดเลยครับจังหวะนี้ แต่ทุบออกมาได้ครับ เอามาครับโอ้โหทีมไทย เกือบได้ลูกที่สองครับ
สัญญาณหายนะครับขออภัยท่านผู้ชมอ่ะมาละมิเคลสัน ขวางเข้ามาสุพนัทให้ชนาทิพย์ลักไปให้มิเคลสันลูกนี้เสียจังหวะไปนิดนึงต่อส้นคืนกลับมาให้สุพนัท ออกไปแล้วครับ โอ้โห
โอ้น่าเสียดายลูกนี้โอ้ทำชิ่งกันสวยแล้วนะครับ ท้ายแรงไปนิดเดียวครับ ชนาธิปจ่ายตัดหลังนี่ จังหวะที่แตะจังหวะแรกครับมันแรงไปนิดเดียวครับ โอ้แต่ เมโคซันนี่จังหวะเติมนี่ ดีตลอดนะครับจะมาถูกที่ถูกเวลาในจังหวะเติมแล้วก็วิ่งทำทางครับ
เอาเกือบกักกันยังได้อยู่พีรดลโดนเข้าเร็วเสียบอลไหม สัญญาณหายก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วย มาอยู่ที่ชนาทิพย์เอาครับลากมามีพื้นที่เยอะเลยชนาทิพย์ไปเรื่อยๆชนาทิพย์เลือกออกไปให้กับสุภโชคสุภโชคแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกบอลทะลักออกมายังเข้าทางของไทยมาที่สุพนัทไหลต่อไปที่มิเคลสัน มิเคลสัน ที่มามิเคลสัน ลองไม่เปิดอีกมาอีกทีหนึ่งไหลฝากมาชนาทิพย์ขวางเข้ามาให้ธีรทรซ้ายลองไหมเอาครับเข้าขวาขวาแล้วต้องยิงก็ยังติดอีก ครับ
ยิงเท่ากับฤดูกาลที่แล้วแล้วสิบสี่ประตู
ซีเรียตั้งเกมบุกกันขึ้นมาใหม่เอาครับเล่นกันสั้นๆจังหวะนี้ของถ้าเอามาวัดทิมเข้ามาแล้วปฏิวัติโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับโอ้โห ปฏิวัติเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยจะเข้าไปสกัดแล้วนะครับแล้วก็ยั้งแต่ว่าก็ยังเป็นจุดโทษนะครับ
จังหวะที่ทะลุเข้ามาของอันโซมาแล้วก็ทิ้งตัวล้มลูกนี้โอ้โหดีด ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับจังหวะนี้
สุภโชคที่เข้ามาให้ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ไหลมากฤษดากฤษดาโยกหลอกแล้วก็ไหลมาสุพนัทเอาเข้าขวายิงติดตามซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนปัดไม่มีตัวซ้ำเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับโดยมิดานี่
ทั้งโอมาคาบินแล้วก็ อันโซมานี่ตัวอันตรายเลยครับ
เอาครับสุภชัยใจเด็ดสุภชัยเปิดคัตแบ็กเข้ามาโอ้โห มันยังไม่ตรงสุพนัทแต่ก็ได้เตะมุม วีระเทพ บอลมาถึงสุภโชคใหม่ สุภโชคไหลมาพีระดล ขวางออกมาให้กับสุพนัทสุพนัทเปิดเลียดเข้าไปลูกนี้ มีแต่ซีเรียนะครับที่ล้มสกัดกัน
ตัดกันมาอีกทีก็ทีมไทยได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ธีราทรยืนอยู่กับพีระดล set play วันนี้ยังไม่ได้ผลนะครับทีมไทย ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายครับ
น่ายิงนะครับลูกนี้เหลี่ยมน่ายิงมาก น่ารักน่าลุ้น เอาครับมาดูครับธีรทรเท้าซ้าย วันนี้นี่เรดาร์นี่มันอาจจะเบี้ยวบูดเบี้ยวไปหน่อยนะครับสำหรับธีรทร
ก็ได้ลองปั่นหนที่สองครับมุมลักษณะใกล้เคียงกันแต่ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับบอลโด่งข้ามคานครับ
ทุกแทบจะเรียกว่าทุกตำแหน่งเหมือนกันในตำแหน่งของเกมรับ ธิติพันธ์ออกบอลไป เอาครับลากเข้ามาพีรพัฒน์ ออกเข้าไปครับปฐมพลปฐมพลยิงลูกนี้ก็ไปติดบล็อก จะเป็นลูกทุ่มครับ เอาจริงนี้จะเปิดเปิด ในระยะนี้นี่แทบจะเรียกว่าโอกาสลุ้นยากยกเว้นแต่ว่า จะมีตัวมาโฉบตรงเสาแรกเนี่ย เปิดติด หยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งลูกนี้แต่งยิงโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบปฐมพล โอ้โหหลุดกรอบออกไปอีกแล้วนะครับไม่ได้ประตูตีตื้นครับ
โอ้จังหวะที่ ได้ ฮาฟเล่ครับ ชนะทิพย์ครับเปิดจังหวะสองเข้าไปยัดไปที่ปฐมพล ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบมีผู้เล่นของซีเรีย มาบีบด้วยนะครับ
จังหวะนี้ซีเรียคืนกลับไปให้มาดาเนียเคลียร์ยาวออกไป บอลตกอีกแล้วก็จังหวะนี้เป็นรามาดานหลุดไปลูกนี้แต่งแล้วก็ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โหรอดไปครับทีมไทย มิเคลสัน ลากมามิเคลสันมองไกลๆแล้วเปิดเข้าไปติดแล้วก็ซ้ำอีกทีโดยมาสุภโชคก็ไปตรงตัวอีกครับ มาวันนี้มาดาเนียนี่แกมานี่รับแล้วไม่กระชอกเลย กลับไปที่ปฐมพล หยอดมาลูกนี้โดนชกออกมาได้ครับโดยทางมาดาเนีย และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับซีเรียไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ